ไม้กฐินค่ะ สวยไหมคะน้องพันธุ์ สวยนะคะ มีดอกบัว แล้วก็ดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้ ใครสนใจสั่งได้นะ อันนี้ไม้ละสิบบาทเองค่ะ ว้าว นี่ก็เป็นดอกบัวค่ะ ดอกบัวพันธุ์ใหม่แบบนี้เนาะ
นี่ค่ะดอกบัวค่ะ
สวยไหมคะ
นี่ค่ะดอกบัวมันสีเก้าบาทค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ดอกบัวนะคะ อันนี้ไม้ละสิบบาท เหมือนดอกกุหลาบค่ะ ดอกบัวปทุมมานะ
นี่ดอกกุหลาบค่ะนี่ดอก
แบบนี้ค่ะ ตกแต่งให้แบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะ รับทำตลอดจ้า
ข้ามาตลาดจ้า
มาซื้อกันเยอะๆนะคะน้องพันธุ์
คือกันได้จอนะคะ